ฮัลโหลเออล้อฟิล์มทองคำเหรอ เอส แอนด์ พี อีกแล้วเหรอ โอเคได้ได้อาหารเข้าอร่อยเหมือนกันอืม เอาน้องไปตามนี้ เออได้ข่าวว่าเข้าเข้าตลาดแล้วด้วยนะเรารอดักแล้วกัน เออได้ เออ เฮ้ยเรื่องหุ้น ไอ้หุ้นตัวนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะ ผมรอดักช้อนมานานแล้ว อืมอีกสองตัวเจ็ดสิบห้าก็ปล่อยไปเออกำไรแล้ว เออเรื่องดินเนอร์ว่าไงกับพวกดูไบอ่ะ ขอเลื่อนไปก่อนโอเคนะ อืม น้องเป็นคนจังหวัดไหน
เออ ผมผมคนที่นี่ พี่ถามทำไมเหรอ
อืมพี่ถามไปงั้นเอง พี่นึกว่าน้องเป็นคนจังหวัดเดียวกับบ้านพี่
<laughs>
เท่าไหร่น้อง
อืมก็ตามราคามิเตอร์นี่แหละครับพี่
แม่ถูกจัง
<laughs>
รอเดี๋ยวนะ อ่ะไม่ต้องทอนนะ
หืมเอออ้าวคุณ
หวัดดีพี่ปุ๋ย หืม ให้สวย มึงก็นิยมนั่งแท็กซี่มิเตอร์ด้วยเหรอวะ
แน่นอนก็ราคามันถูก
นั่งเท่าไหร่
สามห้า
โอ้โห
พี่มีเรื่องด่วนถึงได้ตามพวกเธอมา
สำคัญมากเหรอพี่ถึงต้องมาคืนนี้เนี่ยรายได้ผมหายไปอื้อเลยนะ
ใช่สำคัญมาก เมื่อคืนนี้พี่ฝันว่าวันนี้จะมีเรื่องประหลาด
อะไรนะแค่ฝันเหรอ
อืม
ตาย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 เสียหายไปเป็นล้านเลย
นิสัยเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะมึงไอเดช
อืม
พวกนักธุรกิจ
เฮ้ย เฮ้ย
พวกคุณมาทำอะไรที่เนี่ย
ขอดูทีวีหน่อยนะ
ได้ครับ
อืม
สวัสดี ศิษย์ที่น่ารักของข้าทุกคน
อาจารย์ปู
จานปู
พวกเอ็งคงแปลกใจสินะ ถึงโผล่เข้ามาที่นี่ พวกเองก็รู้ ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญ ข้าก็คงไม่มา
ที่สวรรค์เป็นไงบ้างอาจารย์
เออก็อย่างนั้นแหละ
อาจารย์มีเรื่องอะไรจะใช้พวกศิษย์ครับ
พวกเองยังจำเรื่องผีเถนที่ข้าเคยเล่าให้ฟังได้ไหมไอ้ผีเถนมันหลุดออกมาแล้วพวกเองต้องไปสกัดมันให้ได้ ก่อนที่มันจะถึงตัวพวกเรา
ใครคือผู้กล้า สิจะทราบได้ยังไง
พวกเอง ต้องตามหาชายที่มากับธนูแล้วกำจัดผีเถนให้ได้ ก่อนคืนพระจันทร์แดง ไม่เช่นนั้น สวรรค์จะปิด แล้วข้าจะกลับมาหาพวกเองไม่ได้อีกแล้ว ข้าฝากความหวังไว้กับพวกเองทุกคน จำไว้นะ ต้องก่อนคืนพระจันทร์แดง